เลดี้คนนี้ขอพักบ้าง ตอนที่ 1 โอ้ย ชีวิตครั้งที่ 54 หรือเปล่านะ เบื่อเต็มทีแล้ว ชีวิตนี้ฉันจะใช้ชีวิตแบบสล็อต ยังไงก็จะพักให้ได้ ลูเบีย คิดจะนอนไปถึงไหนกันแน่ ร่างกายอ่อนแอเหมือนแม่เธอไม่มีผิด ไร้ประโยชน์จริงๆ ฉันเพิ่งกลับชาติมาเกิด นี่พูดเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ลูเบีย มัวแต่เหม่อมองอะไรอยู่ฮะ ยังไม่รีบลุกขึ้นมาทำความเคารพอีก สมองกลับเพราะไข้ขึ้นหรือไง พูดเบาๆหน่อยสิ อะไรน่ะ ชื่อลูเบีย ตันเกรนเด้ อายุ 18 ตายเพราะพิษไข้เพียงลำพัง บุตรสาวของแกรนด์ดยุคแห่งแกรนดัชชีลุกเซน เดี๋ยว บุตรสาวแกรนด์ดยุคเป็นฐานะที่ไม่เหมาะจะใช้ชีวิตแบบขี้เกียจเลยนี่ แก เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ อีกอย่าง โดนเหล่าบริวารเมินเฉยใส่เป็นเรื่องปกติ แม่เลี้ยงชั่วร้าย ลูกชายคนโตใจดำ น้องสาวเห็นแก่ตัว พ่อแท้ๆปล่อยปละละเลย นี่มันครอบครัวเหลวแหลกชัดๆเลยนี่ ลูเบีย แย่แล้ว แย่แล้ว ลูเบีย นี่แกทำตัวไร้มารยาทงั้นเหรอ คิดว่าสายเลือดชั้นต่ำของแกมันน่าภูมิใจนักหรือไง ต้องโดนด่าให้เข็ดก่อนถึงจะตั้งสติได้ใช่ไหม เท่าที่จำได้ผู้หญิงคนนี้คือแม่เลี้ยงแกรนด์ดัชเชสมาการเร็ต ขอโทษที่อ่านผิดนะคะ ขอโทษค่ะ พอตั้งสติได้ฉันถึงรู้ว่าตัวเองได้เสียมารยาทไป หากหมดธุระแล้ว คงจะดีถ้าออกไปนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีเรื่องอยากพูดอีก ถึงอย่างนั้นก็กลับไปเถอะค่ะ ฉันเหนื่อยน่ะ แก แกกล้าดียังไงถึงพูดแบบนี้ บังอาจทำตัวก้าวร้าว คงเป็นความหวาดกลัวที่ยากเกินจะทนทานสำหรับคุณหญิงสูงศักดิ์ที่โตมาอย่างไข่ในหิน ช่วยเกรงกลัวแล้วออกไปที ออกไปก็จะดี และเรื่องวันนี้ฉันจะลงโทษเธอแน่ เตรียมตัวไว้เถอะ ปัง ยั่วโมโหเธอมากไปมั้งนะ คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง โห ผมสีเงินเงาวับ ในตาราวกับอัญมณี สวยมาก หน้าตาแบบฉบับองค์หญิงเลย ต่อให้สวยเลิศเลอก็เบื่ออยู่ดี เป็นเลดี้ในครอบครัวเราแหละ และหน้าตาสวยเกินไป มีแต่สิ่งที่ไม่ช่วยในการใช้ชีวิตเป็นสล็อต ถ้าวิธีง่ายๆ เปลี่ยนเมียน้อยที่ถูกผู้ชายที่ไร้ความทะเยอทะยานทอดทิ้งคงจะเหมาะเหม็ง ที่ทำแล้ว ถึงยังไง ไม่ได้คุยแบบนี้มานานแล้วแฮะ ลูเบีย ลูเบีย นี่เธอพูด นี่เธอลูเบีย นี่ท่านแม่พูดเรื่องจริงหรอ ขอโทษที่อ่านผิดนะ ฮะ น่ารำคาญจริงๆ ไวเคานอนสเวย์ ใช่ ชื่อถูกไม่ถูกไม่รู้ <laughs> พี่ชายต่างแม่ของร่างนี้และลูกชายคนโตแห่งตระกูลลุกเซน พาพวกมางั้นเหรอ เพราะเหนื่อยหรือเปล่านะ ถึงเห็นภาพหลอนเป็น ตอบมาซะลูเปีย ทำตัวหยาบคายใส่ท่านแม่จริงหรือเปล่า โอ๊ย ฉันอยากพัก
แรกกับการปฏิวัติวงการช้อปปิ้งออนไลน์ สายอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ ที่จะทำให้ปลายนิ้วของคุณไม่ได้สั่งให้แค่เงินไหลออก แต่ทำให้เงินในกระเป๋าของคุณเพิ่มขึ้นได้ กับการเชื่อมโยงโลกแห่งการช็อปกับโลกแห่งการแชร์ ผ่านโซเชียลมีเดียเข้าด้วยกัน ให้คุณช็อปประหยัดแชร์ออกไปยิ่งได้รับผ่าน Droprich Application ที่จะเปลี่ยนคุณเป็น partner Affiliate ผ่านการเลือกช็อปแบบเพลินๆและรับเงินเพิ่มแบบชิลๆด้วย 3 step ง่ายๆ เพียงช็อปและแชร์ก็มีโอกาสเพิ่มรายได้แบบง่ายๆ เริ่มจากช็อปสินค้าโปรโมชั่นที่คุณชอบผ่าน Droprich เพียงแค่นี้คุณก็ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมเป็น partner Affiliate แต่แค่ช็อปยังไม่พอ เพราะต้องแชร์ให้โลกรู้ถึงสินค้าที่เรา love เพื่อแบ่งปันในโซเชียล และหากมีคนกดซื้อสินค้าที่เราแชร์ก็นอนชิลๆรับเงินง่ายๆ ได้เลย ถ้าคุณเป็นสายช็อปที่อยากช็อปสินค้าอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ และทำเงินได้บนโลกออนไลน์ 24 ชั่วโมง อย่าลืมเปลี่ยนจากการช็อปที่ชอบ มาเป็นการสร้างรายได้ที่ใช่ ผ่าน Droprich Application ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ Apple Store Google Play และ App Gallery อย่าลืมมาช็อปและแชร์กันนะ